กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับขออนุญาตฝากมวยชอบครับวันนี้เป็นหน้าที่ของมวยมันสนั่นเมืองเพชรยินดี ร่วมกับพอหลักบุญครับ อังคาร สิบหก กันยายน หกแปด นะครับที่นานาชาติรังสิตออกสตาร์ทคู่แรกหกโมงเย็นทางช่อง ทรู ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมแล้วก็คู่ขนานกับแอปพลิเคชัน พลาย ที วี ครับ วันนี้ก็ยิงตรงกันสิบคู่เพชรสุวรรณสามสองเพชรดาราห้าสี่สิงห์อุบลห้าสี่เพชรรุ่งสิบเก้าด่วนอุบลสิบเก้ายอดอริมูลสิบเอ็ด แปดกังวานเล็กสามสองสิงห์น้อยห้าสี่ บั้งไฟพิฆาตเจ็ดสี่แล้วก็คู่สุดท้ายคู่เอกช่วงสองนะครับคู่ที่สิบของรายการเด่นณัฐพงษ์ตั้งอยู่สามสองครับ คู่สองของรายการ ก้องภูสิงห์อขำอิน หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดขาด ศูนย์จุดสาม นะครับ มันจะหายไปนานนะเนี่ย เออมันจะหายไปนานนะครับแพ้นอกยกสามพลอยวิเศษที่เด็ดเก้าเก้ายี่สิบหกพฤศจิกาหกเจ็ดที่รังสิต แล้วก็หายไปเลย นะครับ แล้วก็หายไปเลยน่าจะมีประมาณนับคร่าวๆตรงนี้ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนได้ นะครับพฤศจิกาประมาณเก้าเดือนสิบเดือนโดยประมาณ มีขยับอยู่ที่สิงห์บุรีต่างจังหวัดไฟหนึ่งช่วงปลายปีก็แพ้น็อกยกสองให้กับเพชรตะวันเพชรจินดา นะครับก้องภูสิงห์อขำอินก็ครบเครื่องนะ มีทุกลูกนะครับครบเครื่องมีทุกลูก เตะหนักต่อยแรงนะครับส่วนน้ำเงินเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีนะครับหรือว่าสิทธิ์เสน่ห์งาม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ อันนี้รูปร่างดีเข่าดีหัวใจดี แรกๆเข้ามาในเมืองกรุงก็ต่อยอยู่สายศึกของเพชรยินดีนี่แหละ แล้วช่วงหลังก็ย้ายไปแล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งแรกๆเข้ามาต่อยเพชรยินดีที่รังสิตนี่โอ้โหเป็นนักมวยที่ได้รับคำชื่นชมว่าหัวจิตหัวใจสู้ดี เคยมีอยู่ไฟต์หนึ่งแกแพ้แต่ได้อัดฉีดเพราะพี่ๆแฟนมวยมองว่าโอ้โหสู้ดีเหลือเกินแพ้แต่ได้อัดฉีดนะครับซึ่งน้อยคนนะที่แพ้แต่ที่แพ้แล้วได้อัดฉีดส่วนใหญ่ก็ต้องชนะถึงจะได้อัดฉีดแต่รายเนี้ยเป็นคนที่เคยได้เพชรดาราสารฝันนาทวีนะครับช่วงหลังไม่ค่อยดี ครั้งสุดท้ายก็แพ้น็อกยกสาม เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทย ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกแปดที่ราชดำเนินนะครับคู่นี้ตั้งอยู่ที่เพชรดาราห้าสี่ เพชรดาราห้าสี่ ผมดูว่า อีกคนนึงก็หายไปนาน อีกคนก็หลังๆนี่ฟอร์มไม่ค่อยดี ห้าสี่แต่คู่นี้ขึ้นมาผมว่า ต้นๆน่ะ อาวุธของก้องภูสิงห์ผมดูว่าดีกว่านะ ดูอาวุธเยอะกว่าครบเครื่องกว่าถ้าจะแพ้ก็ต้องแพ้ลูกใหญ่ลูกเข่าในปลายๆเลย ต้นๆหน้าเข้านะครับ ผมดูครบเครื่องกว่านะก้องภูสิงห์อขำอินครับ คู่รองแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งวันนั้นโดนนับก่อนแล้วก็สุดท้ายก็เร่งไม่ทัน ไล่ไม่ทัน ก็แพ้มาค้างคาใจวันนี้ขอแก้มือล้างตานะครับ คนที่ชนะมาคือมุมแดงครับรุ่งภานุแสงบารมี ได้นับแล้วก็ชนะคะแนน รุ่งฤทธิ์รัตนพานุจิงโจ้ทองสิทธิ์เสน่ห์งามหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับน้ำหนัก คนสงขลาซ้อมเกียรติชัยยุทธครั้งหลังก็ชนะสิงห์อุบลสก้องเกียรตินี่แหละ สิบสองสิงหาคมหกแปดที่รังสิตนะครับ ส่วนน้ำเงินสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลหรือว่าสก้องเกียรติครับหรือว่าเด่นพยัคฆ์นักบินอะไหล่ยนต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ลด ศูนย์จุดเจ็ด คนอุบล อ่า ก็ซ้อมอยู่กับ คุณพ่อพี่หนึ่งชัยวัฒน์ที่อุบลนะครับพี่ออสพิบูล ครั้งหลังก็แพ้รุ่งพานุนี่แหละนะครับโดนนับก่อนแล้วก็แพ้คะแนนมานะครับสิบสองสิงหาคมหกแปดที่รังสิตรุ่งพานุก็รูปร่างดี ประเภทเข่าในสูงยาวนะครับเข่าในหมัดศอกมีเสริมนอกฝีมือได้เท่ากับว่าฝีมือได้เข่าได้ส่วนน้ำเงิน สิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลนะครับบูสู้ดีนะไรเนี่ยครบเครื่องนะครับกล้าบวกกล้าแลกกล้าได้กล้าเสีย คราวที่แล้วนี่เปิดหน้าเปิดตาไปหน่อยนะครับจังหวะเขาบวกมา เออ แต่ก็ฮึด สู้ดีแต่แซงไม่ผ่าน อ่าแต่แซงไม่ผ่านนะครับเรทตั้งอยู่ที่สิงห์อุบลห้าสี่สิงห์อุบลต้องยอมรับว่าหน้าเสือเขาจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามีพี่หนึ่งชัยวัฒน์ให้การสนับสนุนอยู่ แต่ในมุมผมดูจากอาวุธผมดูหน้ารองนะ สิงห์อุบลเขาที่แล้วอย่างที่เรียนไปครับ แหมแกหลวมหลวมเปิดเปิดหน่อย เออแต่ก็กล้าบวกกล้าแลกดี ดูละเอียดกว่าดูระบบการป้องกันตัวดีกว่าสำหรับรุ่งพานุนะครับ เสือเป็นรองแต่ดูระบบการป้องกันตัวดีกว่า ชอบไปที่รุ่งพานุแสงบารมี นะครับ คู่เอกของรายการสิงห์พยัคฆ์โอ้โหมาแล้ว เออมาแล้วครับ วันนี้คงต้องฟิตซ้อมมาแบบเต็มที่เต็มถังเลยเออเพื่อที่จะ โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กู้ศรัทธาจากไฟที่แล้ว ไฟที่แล้วนี่ ออกนำเข้าไปสี่ยกแล้ว ยกห้าไปโดน ของเขาแล้วก็ทำท่าไม่ดี พลิกแพ้มาแบบคู่ชกได้อัดฉีดห้าแสนนะครับ สิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง อาโยเอ็นเจกรุ๊ปสิบปานนท์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้านะครับลด ศูนย์จุดห้า ซ้อมลูกเจ้าแม่ไทรทองที่บุรีรัมย์ครับอยู่กับมาดามจิ้วแล้วก็มีเสียประมวลที่ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ ครั้งสุดท้ายก็แพ้สัตวัฒน์อวัฒนาครับก็อย่างที่เรียนไปว่าสัตวัฒน์ได้อัดฉีดไปห้าแสนเลยส่วนน้ำเงินเพชรรุ่งสกเอกวินหมูเก๋าหมอเนี่ยนะครับเพชรรุ่งสกเอกวินเก๋า ฉลามขาวซูจีบะหมี่ยิ่งชกดูว่าช่วงหลังสภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่าเนื้อตัวเริ่มลีนขึ้นแรกๆมาฉุกเหมือนกันนะ นะครับเก๋าอาวุธเยอะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า ลด หนึ่งจุดเก้า นะครับ หมัดคม ศอกอันตรายนะครับฝีมือจังหวะสาดแข้งนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ น็อกยกสามสั่งรบแดงพนมดงรักพลิกชนะคะแนนสัตวัฒน์อวัฒนาที่ราชดำเนิน สองฟอร์มสุดท้ายของเพชรรุ่งนะครับคู่นี้ตั้งอยู่เพชรรุ่งสิบเก้าโอ้โหผมว่าน่ารองอีกคู่นะ ผมว่าน่ารองอีกคู่นะ สิงห์พยัคฆ์ฝีมือซ้ายนะครับตามทรงดูจัดกว่าดูเร็วกว่า จัดกว่าเร็วกว่าฉาบฉวยกว่า ผมว่าจะเหลื่อมๆอยู่ประมาณครึ่งกิ๊กประมาณกิ๊กประมาณนี้นะครับผมดูออกนำก่อน ผมดูแข้งซ้ายฝีมือของสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองออกนำก่อนไปปลายแต่งตัวนะครับ คราวที่แล้วนี่บทเรียนราคาแพงเลยนะครับที่พลิกแพ้ยกห้าให้สัตวัฒน์แล้วก็สัตวัฒน์ได้อัดฉีดไปห้าแสนเท่ากับว่าต้นๆผมดูไม่มีเป็นรอง เสียวแค่แรงปลายเท่านั้น ต้นๆไปก่อนแน่ ยังไงก็ไปปลายแต่งเอาครับเพราะคราวที่แล้วก็ สิงห์พยัคฆ์นี่พลิกแพ้ไปแบบแสบๆ เข้าสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับคู่เอกช่วงแรกทางหน้าจอช่องทูยี่สิบสี่